ตัวคีดถ่ายของปีนีนนนนนน้สบายดีพี่น้อง ปาดหอบสุดท้ายของปีนี้แล้วเด้อพี่น้องเห็ดปวกกะลักออกลายตอนนี้สอแปก,ก็สลัดหนังโบติดเดี๋ยวมันหลุนกันทุกคนมือนิสิมานหรืรปอปล่เนาะ,ออะเห็ดปวกน้อยกระดาษคุณลกรตาคุณลกรตาสำถ่ถายเนาะไม่แต่ออกน้อยองนงามงเออปะบอกร้ายมันค่ำเลยเจ้าเว้นเป็นเอฟซีกันบ <c oughs> มอมานนะเท่าว่าเห็ดปวก,ก้องบอกลายเพราะว่าสองสาวนี่คือเซียนนะนอกจากเซียนใส่เบ็ดกบแล้วก็เซียนเบ็ดเอ้ยเซียนเห็ด อันนี้เร็ว <c oughs> อันนี้เร็วปี่ทุกคนเห็นเห็ดปวกแล้วดีนะว้าวเห็ดปวกเห็ดปวกคิดถ่ายของปีนี้อ้าวสลองสลองสลองใช่นี่หนังน้่งมึงคนนึงอ้าวมาเลยพี่น้องเห็ดปวกสุดท้ายของปีนี้เบิ้งไว้เด้อคลิปนี้จะมาปีนาจะได้เห็นกันนิดหน่อ มันนอะสม่ั่ดาบ่พี่น้องยงคนดเไปอร่วมกันทุกคนว้าวยงวบ่อเ็กไปเก็บพี่น้องเก็บเยังก็มายาดโทษก่งามเนาะ เก <t> ็บเพปวกทำเอียงเป็นอย่างที่ทรมานที่สุดไอ้อะไรทุกคนมาเก็บเพ็ดปวกกันกันพี่น้องเปวกน้อยเอน้อยเองเอาเราก็บมอแล้วเนาะิจมบลิงเดียวเ้ม่าเง É Eu hum, เทบูมินิวปน hum, hum, hum. lưu mà thầy mà làm bớt ta có gì hết kêu khâu hết thì ốc đi cho kênh เก็บอะไรมาบ้างปลามีแต่ปลาเลยนะจุกมั้ย กีบังมั้ป่ะต้องการมะม่มาเอาอเงินเกี่ยวเขาแหละมั้งเกี่ยวเขาส่วนมันก็

เขาเตียงคืนกับหแล้วเห็ดหลายเนาะ มันส right? ิบ <figured> <h Bu> ้ยมือไม่ดีมือเนี้มาหมเทุกคนมาดึวยปมาันี้ขำๆไปแก้สีก็ได้คื่เจ้ลาแห้งก็ะลาย เหลือกินจำคกนกินสิบบดยามเก็บออกเลยพี่นอ้องสัมผายปีนบอกกันเร็วกว่ามานมึงเนี่ยใจเนาะัวใจเอามาจากป่าเลยพี่นอ้องมึงในเห็ดขาวว่าเดบักลายนึงไปเอกเก็บมูเดียวหนึ่ง ความจริงแล้วบ่ได้เห็นไหวเลยพี่น้องเห็นตั้งมาแล้อย่างมาประมาณเจหน้าที่เนี่ก็เห็นเห็ดลวแต่วันนี้เขาวรออะไประมาณสงองโมงย่งผมเห็นเห็ดมันไปอยู่ใส่ไปลาดินตจอมขำเลยพี่น้องเลย <laughs> ยามนี่นะสี่โมงเขื่อนหาโมงกรลตะเวนตกดินละแต่วันสิหล่อไปเนาะกันเห็นกระถ่ายกันบบเห็นแล้วกันเมื่อเลยพี่น้องไะหอบสุดทถ่ายของปีนี้พี่น้องมาเริ่มกินเห็ดป๋องนมกันอีกประมาณจากเดือนละ และปีหนาคุณราชิดีกินอีปีหนาเขบอแมันว่าปีใหม่เลยผูกเผยชีหัวเดือนหกผูเฮ้เฮ็ดนั่นแต่แต่มูเดียวพี่น้องคำล้วก็เมื่อทุกคนหลังเหลวหลัางงามแม่มือเนี่ย,นนยอาขาวแห้งดิป่ะเอาไปแกง ดูแลพี่น้องที่เท่ใดอยากเกลดมาเด้อทุกคนบุมีติวใส่มาเด้อพี่น้องกลยดอกดจบเนาะมาเด้อพี่น้องกินข้าแลงบุแกบักหอยแหน่่รูหอยโอยี่บดแก้วหอยหอมิมันมช่กอมั่ยงิแก้หอยก้

จะรน้ะปล่ะเฮ็ดท่านอะไรสำคัญเลยอีมย์อีพอกินอาหารทะเลคุณแจ่มันออกไหมง่ขอเรามานกินกับแก้วแก้วมันกินแก้่กินเลีงบ้งฮะกนเลยงบาง้กินอะไรอยคี้ือเาเออ่นันเองคุยเักคุย้วคุย้เออคุยแก้วมันเกินนะมันกินอะไรไหมจะคุยไรแก้วมันจบ เป็นอะไรนัวยุงหอยเที่ยบนะเที่ยมาแทงไครกินแต่ยาโอเคเราทุกคนสำหรับคลิปเด็กก็ขอข่าวก่อนเนาะขอกระใหม่คลิปอื่นพี่น้องเดี๋ยวสุดท้ายเฮ็ดเนาะบ๊ายบายกินข่าวแรงกันทุกคนกินข่าวอิ่มแล้วพี่น้องลมหนาวผัดมาแล้วบ้านพี่น้องหนาวแล้วบ่ทุกคนใครแต่ว่าเฮือนบกกนตันไหวก็สั่นแหละลมแห้งกว่านี้ มันมีเฮือนอยสองหลังบนนี่การสัแลแบบลมบ่องว่องแต่ว่าเฮือนบอกก่อนพอดที่ถือลมหรือพี่น้องเลยลมหนาวผัดมาแต่กลางคืนี่หนาวตอนเสาร์เย็นแต่ว่าทาธรรมดากลางเวรน่ะสิบอ่นหนาวปนไดมันจะหอนในจักหน่อยทังไฟแห่งงัวคือเก่าพี่น้องเฝ้าอยู่อย่ามันปิวจะเงอนข้าเจ้าเบิ่งเดือนก็ออกแหละแต่มื่อคืนได้ยินแต่เสียงแมงกิลอห่อนห่องพี่น้องยเพระวห่อนยามนี่แหละแมงกิลอมันจะออกห้อง มะหอยนะโลละสองรอยหาสิบาทผพ้ใดแต่ทุกคนบ่ิได้กินแจงเห็ดป่านายกินมะหอยหลายกลัวพอโดนๆได้กินเ่อหนึ่งเห็นเขามาขายสองโลกะหารอยบาทตลากก็ขึ้นวา่าที่ซื้อมากินแบบข,ะข,ะข,ะขะักๆพอหลังมากินมะหอยแข็งสรุปแล้วสองโลนะได้กินแต่โลหนึ่งโลหนึ่งก็คือเนาหมดเลยทุกคนสาสิลุบปมันเนาแล้วก็แม่ติดมือติดยางแบบเวลาบ่อ,อ,อยากซื้อบอ้พี่น้องเลยแต่ว่า แกแสบมาแหละมันนัวจะถามว่ากลุ่มขาบ่บ่มันเน่าวโลหนึ่งยังเหลือโลหนึ่งตัดเสียดายทุกคนโอ้ยสำหรับคลีนี่ก็ขอจไว้สัมเนตรก่อนขอบคุณขอบใจพี่น้องทุกคนพอกันไม่คิปหนากให้ปวดนะหอบชุดนถ่ายของปีนี้อีแม่กาบวจักหนึ่งบุจักแกงพี่น้องคนน่ะเอาไว้กินเนี่ยมันวุ้กินด็กเพราะว่ามันเข้าออกแล้วนะฝนมันบูดเรื่อนบ่ลมหนาวมาแล้วทุกคนอย่าลืมบางแย่งสุขภาพเด้อพี่น้องไปแล้วสำหรับคลีนี่บายๆจะอาบน้ำก่อนหนาว